สวัสดีครับ ร้าน บี พระเครื่อง มาย อมูเลต ดอท คอม ในวันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเหรียญพระสีวลี มหาเถระ ที่จัดสร้างขึ้นโดยท่านอาจารย์ชุม ไชยคีรี ที่วัดชำนิหัตถการ หรือวัดสามง่าม กรุงเทพมหานครนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อโลหะ ชุบโครเมียมนะครับ มีประธานเสก เป็นพระทางกรุงเทพนะครับ เป็นพระเถระที่ชำนาญในด้านโชคลาภ มีหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีเป็นประธาน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ และคณาจารย์อื่นๆ อีกหลายท่าน รวมทั้งพระทางสายใต้ด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญทรงเหมือนไม้ไอติมนะครับ เป็นโค้งยาวๆนะครับ ด้านบนจะโค้งด้านล่างจะตัดนะครับ เป็นพระศิวลีปางธุดงค์นะครับ คือถือไม้เท้า ถือตาลปัตรนะครับ แล้วก็มีบาตรสะพายบาตรด้วยนะครับ ตัวเหรียญทำด้วยเนื้อโลหะ ชุบโครเมียมนะครับ ถึงปัจจุบันก็มีอายุหลายปีแล้วนะครับ หลายสิบปีแล้ว โครเมียมงานเก่าจะมีคุณภาพสูงนะครับ ชุบได้บางไม่หนานะครับ แล้วก็พื้นผิวผนังของเหรียญที่ปั๊มมาจะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ไม่มีกลาก สังเกตดูตรงใต้บาทนะครับ ใต้บาทใส่พระ เอ่อ ใต้ ใต้บาทที่พระศิวลีสะพายนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ อันนี้สะท้อนกับผิวนิดนึงมันก็จะเห็นไม่ค่อยเรียบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของเก๊เนี่ยจะมีเนื้อก้อนนูนปูดออกมาลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ จากใต้บาทนะครับ จะนูนกว่ากว่าในภาพที่ปรากฏนี้นะครับ ลักษณะพื้นผิวจะมีวงเดือนอะไรต่างๆนี้ไม่แนะนำให้จดจำนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญเก๊สามารถถอดร่องรอยต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ ไม่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะต้องจำนะครับ สิ่งที่จะต้องจำแล้วก็หัดดูนะครับ คือในด้านของตัวตัดนะครับ ตัวตัดนี้เหรียญสร้างจำนวนไม่มากไม่กี่พันเหรียญนะครับ จะมี ตัวตัดเพียงตัวเดียวนะครับ จะเซต ในครั้งเดียว เพราะฉะนั้นตัวตัดที่แปลกประหลาดนอกเหนือไปจากแบบนี้แล้วไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ลักษณะตัวยันด้านหลังเหมือนกัน อักขระด้านหลังจะมีลักษณะเดียวแบบเดียวทิศทางเดียวนะครับ ขอให้จดจำนะครับ ทั้งจากเว็บไซต์กลุ่มจาก Facebook หรือว่าจากที่ร้านก็ได้นะครับ ที่นำเหรียญแท้ๆมาให้ได้ชมได้ศึกษากันนะครับ ลักษณะวงเดือนต่างๆไม่ต้องจำนะครับ เพราะว่าของเก๊มีหมดทำได้หมด คนมัวแต่จะไปจดจำแต่ในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับที่เป็นเหรียญแท้จะมีเพียง แบบเดียวนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่ชุบโครเมียม และโครเมียมจะต้อง เอ่อเป็นโครเมียมในสมัยก่อนนะครับ คือมีคุณภาพดีนะครับ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเกาะ แต่ถ้าเกิดว่าขัดถูซะหน่อยก็จะขึ้นมันนะครับ ก็ที่เป็นเหรียญทองเหลืองหรือเป็นลักษณะอื่นๆนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เล่นหานะครับ สำหรับเหรียญนี้เก๊ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่เหรียญแท้ใช้ดีมากนะครับ อยากให้แนะนำให้หาไว้ใช้กันนะครับ ดีเด่นทางโชคลาภมาก